อาสิพาไปด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อสิพาไปด้านหน้าแล้วก็สิพาอ้อมอ่ะผู้อยากเห็นสวัสดีค่ะ เอาคือยังเคยเห็นอยู่แต่เนาะเพื่อนนาก็ดู นานเดนเซอร์บลามาจากจังหวัดใด มาจากอุบลคือบ่บอกคืออุบล
<laughs>
ซื้ออย่างจ้า
ชื่อเจมส์
โสดอยู่บ่นี่อ๋อน้องเจมจำได้แล้ว
<laughs>
จำได้แล้วถ้าว่าน้องเจมคนนี้เขาเจ้าถ่ายรูปโพสอันบ่คนนั้นบ่
แม่น
อ๋อน้องเจมเหรอนี่
แม่น
เออเคยโพสอยู่ ถ้าว่าน้องเจม
<laughs>
มาจากอุบลอำเภอใด
อยู่โพธิ์ไชยครับ
โพไซป้าติดแม่น้ำโขงตัวเนี่ย
แม่นครับ
บอกคือว่าคืออุบล
ของ
คือบ่บอกคืออุบล
<laughs>
เอาจังไหนคือเรียนมาอยู่เสียงอีสานจักปีแล้ว
มาอยู่นี่สามปีแล้ว
สามปีแล้ว
แม่น
บอกจังไหนคือเลือกมาอยู่เสียงอีสาน
มักแม่นกครับ ก็มักแม่นกแม่น
เอามักไม่นก อืม
ก็เลยมาอยู่นำเพิ่น
อ๋อ
แต่กี้ก็เป็นแฟนคลับเพิ่น
เป็นแฟนคลับเพิ่น
แม่น
จังไหนคือได้มาอยู่สายอาชีพคำว่าเป็นแดนเซอร์หมอลำ
เจ้า เจ้าของเองก็เป็นคนแบบมักเต้นมักอันนี้อยู่นะ
บ่อยู่แต่ก่อนก่อนสิมาอยู่เสียงอีสานเนี่ยเคยเต้นอยู่ไสบ่
บ่ครับ บ่เคย เป็นวงแรก
ฮะ
เป็นวงหมอลำวงแรกเลย
สวัสดีค่ะตุ๊บตับไก่ทองค่ะตุ๊บตับไก่ทองเธอเธออย่ามาวุ่นวายฉันนะคะ
<laughs>
กับตุ๊บตับไก่ทองเธออย่ามาวุ่นวายฉันนะคะฉะนั้นตบหอบมอมสอนะคะ <laughs> หูจักตุ๊บตับไก่ทองบ่
รู้จัก
แล้วหีเคี้ยวบ่
<laughs> เลาก็เคี่ยวเลาอยู่
อ๋อแล้วเคี้ยวอยู่เคี้ยวหลายบ่
หลายอยู่ครับ
อ๋อแล้วเคยจกบ่
บ่ครับ
เอาก็เว้าตัวเนี่ยเคยจกบ่
เคย
เคยน่ะโอ้ยเก่งมากตุ๊บตับไก่ทองเป็นตลกที่เก่ง เนาะ เอาให้กำลังใจได้ล่ะเด้อ
ครับ
ถือว่าอาชีพนี่อาชีพแดนเซอร์หมอลำนี่ให้ชีวิตอีหยังเขาเนี่ยให้อีหยังเขาเนี่ย
โอ้ย ให้หลายอย่างอยู่ครับ ทั้งหมู่ ทั้งประสบการณ์หลายหลายอย่างที่เราบ่เคยผ่านมาก็ เราก็ได้เฮ็ดจั่งซี้แหมครับ
บ่
แม่น
ได้เฮ็ดอีหยังแน่เนี่ย
หลายอย่าง
เต้นเคยเต้นมาก่อนบ่เลยแล้วมาเฮามักเต้นอยู่แล้ว
มักเต้นอยู่แล้วครับ แต่ว่าบ่เคยไปอยู่หมอลำวงใดเลย
เอ้ยมาอยู่เสียงอีสานวงแรก
แม่นครับ
อ๋อ
มาอยู่วงแรก
อ๋อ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 
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตอีกอย่างหนึ่ง
เป็นประสบการณ์ชีวิตอีกอย่างหนึ่ง
แม่นครับ
อยู่เสียงอีสานวงเดียวเคยคิดอยากไปอยู่วงอื่นบ่
ถามว่าก็คิดอยากเคยไป ก็เคยอยู่ครับ แต่ว่าเราย้านออกไปแล้วเราย้านแบบเราอยู่บ่ได้จั่งซี้แหมครับ
อ๋อ
เราบ่เคยแบบ ลองไปเบิ่งจั่งซี้นะ
อ๋อมาอยู่นี่สามปีแล้ว
แม่นครับ ก็ผูกพันกับหมู่
ผูกพันกับโม
แม่น
โมมันมีแฟนอยู่นี่อยู่ติ
บ่ครับ
โสดติ
โสดครับ
นั่นเห็นบ่โสดพนันว่าพี่น้องปองไปน้องเจมส์เสียงอีสานถ้าผู้ใดจำได้เขาเคยจำได้อยู่ใส่ปีกแล้วก็ถ่ายรูปเขาเจ้าน่าจะเป็นรูปนี่แหละที่เขาเจ้าแชร์ไปได้หลายคนน้องเจมส์เสียงอีสานฝากไว้ในก็แล้วกันบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวทีพี่น้องเด้อให้กำลังใจน้องเจมส์ด้วยนะจ้า ไปต่อพี่น้อง สวัสดีค่ะตุ๊บตับไก่ทองโอบแมนว่าเป็นตุ๊บตับไก่ทองบ่แมนตัวนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาคือยังเคยเห็นอยู่ใส่เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องน้องอะไร
สวัสดีครับน้องฟุตบอลค่ะ
น้องฟุตบอลเตะได้ไหม
เตะไม่ได้ครับ
<laughs> เอาตา
แต่อุ้มได้ครับ
ตาไปใส่
ตาลฝากไว้กับคลินิกครับ
อ๋อ
ถ้าได้เงินไปเอาเลยตา
นิวเจนพี่น้องน้องฟุตบอลเป็นน้องน้องฟุตบอลเป็นคนใส่
ฟุตบอลคนชัยภูมิ
ชัยภูมิบ้านใด
ในเมืองครับ
ในเมืองบ่เอาคือบ่บอกคือสำเนียงชัยภูมิแหมเอาคือ
ก็คือจังหวัดอะไรครับ
<laughs> เอาลืมตาแล้ววันนี้
อืมลืมแล้วครับ
<laughs> พี่น้องนี่บรรยากาศใต้เวทีของเสียงอีสานพี่น้องเขาสิพาเลาะอีหลาคือพวกห้ามเนี่ยอีหลาคนใดจ้าคนทางใด
อ๋อ คนอุดรจ้า
ฮะ อุดรโยมเพื่อใดจ้า
ลูกกุดจับจ้า
กุดจับทางใดทักพูดบ่
มาทั้งบ้านทั้งกระปานดำจ้า
ปานดำกุดจับอีหลามาอยู่นี่โดนละไป
โดนหรอก
จักปีแล้ว
แปดเก้าปีแล้วมั้งค่ะ
ป้าดแปดเก้าปีบ่เบื่อเสียงอีสานตี
<laughs>
<laughs>
มากจ้ะเนี่ยมากเลยบ่เบื่อ
อ๋อมักอาชีพนี่แม่นบ่เคยเคยแบบว่าเคยเต้นมานี่แปดปีแปดปีมาถึงอยู่เสียงอีสาน
จ้ะ
คืนไหนได้ได้มาได้เงินหน้าเวทีให้กำลังใจเยอะที่สุด
โอ้ยจะจื้อบ่ได้ละพี่มันเป็นลายมือเนาะ
เอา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 บ่บ่ฮู้ว่ามื้อใดหมายถึงว่าได้เยอะที่สุดคือคือไม่ใช่ว่าวันไหนนะได้เท่าไหร่จังซี่แหม
โอ้ โอ้ยจักสิว่าจังไดมันก็
ถึงหมื่นบ่
บ่ฮอดดอกจ้าแฟนคลับบ่หลายปานนั้น
เออเดี๋ยวก็หลายอีหลาซื้อหยัง
ชื่อแอนค่ะ
น้องแอนจ้าจากกุดจับเสียงอีสานนะพี่น้องเด้อกำลังกระฝากเป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยลูกไผ่แม่หยิน
เอ้า
เอาติ
ผู้ใดก็รู้
<laughs> ลูกไผ่แม่หยินว่าซะหน่อยคือขายกันสู
ผู้ใดก็รู้
สุ สุคือขายกันสูกำลังเว้าเชียร์ด้วยนี่
ผู้ใดนี่แล้วมาฮะ
จาก อีหยังเนี่ยเมียมือกล่องมาสั่นว่าอ้าวคือว่าจังซี่เนี่ยแปดปีพี่น้องอยู่เสียงอีสานอันนี้จะเป็นบรรยากาศหนังหลังฮ้านพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปด้านหลังเอานุกเกิดตัวนี้ว่าเป็นผู้ใด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพระเอกหมอลำรัตนศิลป์โอเวอร์แมนเสียงอีสาน
อีสานนะครับผมอีสานนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือเสียงอีสานครับ
อ้าวผู้ใดสิถามพระเอกนุกเกิดถามมาเด้อ
อันนี้ไลฟ์สดป่ะครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับป้าพี่น้องเมืองนาเนี่ยอันนี้แชร์จากเพจ
แอนถามมา คนสามร้อยอะไรก่อน สถานีหมอลำอีสานไก่
เพจป่ะครับ
เนี่ยจะแชร์บอก
แชร์สิแม่นสิไปแชร์สถานีหมอลำ ไปแชร์ก่อน
ก็เสียขอคำถามพี่น้องให้เพิ่นแชร์ก่อนเดี๋ยวสิถามให้ อยากให้ถามอะไรถามมาพี่น้องเดี๋ยวสิให้เพิ่นตอบ สวัสดีค่ะตุ๊บตับไก่ทองค่ะ
ว่าสวัสดีน้องตุ๊บตับครับผม
ตุ๊บตับนี่เคี้ยวบ่
อะไรครับโอ้ยน้องเป็นคนน่ารักครับผม
ตุ๊บตับไก่ทองเคี้ยวบ่ น่ารักบ่เขาก็อยากคือซาครอบครัวว่าตุ๊บตับไก่ทองเคี้ยวมาก
น่ารักครับ อีหลีบ่ตุ๊บตับ อีคือจังไงเพิ่นมาอยู่บ่
เห็นและไปส
ได้แล้วครับ
สถานีหมอลำ
แช่ไปแล้วครับ
แชร์ไปแล้วบ่ถามพระเอกนุกเกอร์ได้บัดนี้มาอยู่เสียงอีสานเฮาเปลี่ยนบ่วิถีชีวิตเราเปลี่ยนไหมจากรัตนศิลป์มาเสียงอีสาน
เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะมากครับเปลี่ยนเยอะมากเพราะว่า อย่างเช่นเรื่องของการลำเรื่องสิครับก็สิเปลี่ยนไปเดะ
อืม อืม
ทางอัน
ตาตา
ขอนแก่นเราก็สิเป็นว่า เสด็จพ่อเสด็จแม่ติเนาะเออแต่ว่าทางนี้เพิ่นก็สิเป็นเหมือนเป็นแบบบ้านๆเราธรรมดาเว้ากันแบบบ้านๆธรรมดาครับก็สิเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอยู่ครับผม
อืม อืม อืมเสียงอีสานให้อหย่างเขาเนี่ยในช่วงที่เขามาอยู่เนี่ยไม่ได้ออกยังไม่ได้ออกงานใหญ่เลยเด้อนี่เห็นเนาะ แม่นบ่
ครับแม่นครับสิ่งที่เพิ่นให้เห็นหลักๆเลยก็คือเพิ่น ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ กับการแสดงของเราเยอะขึ้นครับอย่างเช่นคอนเสิร์ตวันที่สิบสองสนุกสนุกสนุกที่ผ่านมาครับอันนี้ก็คือเฮีย
อันนี้ได้ไปเบิ่ง
แม่นครับเฮียเฮียหน่อยกับแม่นกจัดให้จัดเต็มอีหลีครับเป็นคอนเสิร์ต
ได้ไปเบิ่ง
เฉพาะของเรา
อืม
ดีใจอยู่ครับดีใจอยู่
นี่คือ ตอนที่เพิ่นติดต่อไปเสียงอีสานตอนติดต่อไปเขาคิดอีหยังอยู่เพราะว่าข่าวตอนนั้นที่ไปสัมภาษณ์บอกว่าจะไปหมอลำใจเกินร้อยบัดนี้จังได๋ขึ้นได้มาสอนเสียงอีสานในในหลายอ่า
ครับ อ๋อประเด็นนี้บ่ครับ
เออ
คือแบบว่า ตอนแรกผมว่าสิไปอยู่นำไอ้บอยนะครับผมผมก็ไปคุยกันไว้ประมาณหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าบัดทีนี้ ทางเสียงอีสานเพิ่นก็ติดต่อมาเพิ่นบอกว่า บ่มีคนเด้ออยากให้มาซอยแหน่ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าสมมุติว่าไปติดต่อกับทางไอ้พี่บอยใจเกินร้อยไว้แล้ว ทางเสียงอีสานก็ยินดีที่จะไปคุยกับพี่บอยเด้อว่าอยากให้มาซอยแหน่เหมือนหมอลำเราก็ถึงสิต่างวงแต่ว่าเราก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันจั่งซี้เนาะครับ
แม่นหมอลำเกื้อกูลกันอยู่แล้ว
แม่นครับก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันบ่ว่าสิอยู่วงใดก็ตามจั่งซี้นะแม่นก็เลยอะ ได้มาซอยทางเสียงอีสานเพิ่นก็เลยตัดสินใจมาอยู่นี่
อืมก็เลยได้เห็นคอนเสิร์ตหลายๆอย่างของเสียงอีสานและกับบทบาทของนุกเกอร์
ครับผม
บนเวทีเสียงอีสานอาจจะบ่คือตอนที่อยู่รัตนศิลป์เนาะเพราะว่าเขาเรียกว่า
แม่นล่ะ เห็น แม่นครับ
production เหมือน งานบ่คือกัน
แม่นครับงานก็สิแตกต่างกันไปทางเสียงอีสานเรา ก็ได้เฮียหน่อยมามาเป็นผู้ดูแลมามาเป็นผู้บริหารกับแม่นกร่วมกับแม่นกครับ
สานต่อ
ก็เฮ็ดให้ผมรู้สึกว่า อ่าการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างดีขึ้นดีขึ้นเยอะครับที่ผมเคยติดตามเสียงเสียงอีสานมานะครับผม
บัดนี้แฟนคลับเขาตามมาบ่แฟนคลับที่เคยอยู่รัตนศิลป์ตามมาไหม
ตามตามมาครับผมตามให้กำลังใจกันคือเก่าตอนนี้ก็มีบ้านฮักนุกเกอร์ครับพี่น้อง
อ๋อ
แม่นพี่น้อง ผู้ใดอยาก มีส่วนร่วมในการเป็นครอบครัวกับบ้านฮักนุกเกอร์ก็ยินดีครับ
เขาเขาเขากลุ่มมันมากลุ่มกลุ่มมัน
เข้ากลุ่มได้เลยครับเป็นกลุ่ม ไลน์
อ๋อ
อ่าติดตามได้ที่เพจนุกเกอร์เสียงอีสานครับ แม่น
อันนี้คือวิถีชีวิตของพระเอกหมอลำนุกเกอร์รัตนศิลป์จากรัตนศิลป์มาสู่เสียงอีสาน
ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ออก on tour เนาะของพระเอกนุกเกอร์เป็นปะ
ครั้งแรกถือว่าเป็นครั้งแรกเลยครับ แม่นเป็นครั้งแรกเลยที่ที่ออก on tour กับเสียงอีสานครับปกติจะอยู่ในแต่สตูเนาะ
กระแสตอบรับเป็นไงหลังจากที่มาอยู่เสียงอีสาน
กระแสตอบรับ
หมายถึงว่าแฟนเพลงแฟนคลับเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นไหมอะไรไหมสถานการณ์เปลี่ยนแปลง
ผมถือว่าดีดีดีมากเลยครับ อ่า เพราะว่า เขาก็เคยอยู่ อ่า แต่อยู่ทางไอ้ขอนแก่นเนาะหมอลำขอนแก่นมาที่นี่พอเราเปลี่ยนมาอยู่เสียงอีสาน แฟนคลับก็ติดอ่า ตีวงกว้างออกไปอีกเพิ่มเข้ามาอีกครับ
อืม อืม
ก็ได้การตอบรับที่ที่ดีแฮงครับอบอุ่นครับ
จากล้ำพื้นมาล้ำทำนองอุดรขอนแก่นของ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 เสียงอีสานนี่เปลี่ยนปะ
ปรับอีกเยอะเลยผมแม่นปรับอีกเยอะเลยแต่ว่าผมก็ยังลำมันก็ยังมีติดอ่าทางรัตนศิลป์อยู่ครับ
ฮะ
ผมก็ต้องก็ต้องขอโอกาสจากพี่น้องทุกคนเด้อครับ ผมขอโอกาสแน่ผมก็ได้คอยฝึกๆไปเป็นทำนองชุมแพเนาะทางอีสานเฮาสิเป็นทำนองชุมแพครับพี่น้องก็สิแปลงๆไปจากผมอยู่เพราะว่าผมเคยอ่าฝึกมาจากทางรัตตาเกิดมาจากรัตตาก็จะเป็นทำนองอ่าอินตาแน่ครับก็สิมีบางแน่เป็นลำพื้นแน่แม่นครับผม
ล้ำพื้นเนาะ มันจะเป็นแบบนั้น อ่ะ
เป็นประมาณนั้นแน่
ฝากเป็นกำลังใจให้พระเอกนุกเกอร์รัตนศิลป์โอ้บอแมน
แน่
แน่
นี่ติดอยู่รัตนศิลป์อยู่เด้
<laughs> นุกเกอร์เสียงอีสาน
ครับผมฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องนุกเกอร์เสียงอีสานครับก็ถือว่าเป็นเป็นสมาชิกคนใหม่ของเสียงอีสานที่ที่เข้ามาอยู่ร่วมสร้างสรรค์ผลงานในปีนี้ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจทุกๆบทบาทการแสดงนะครับพี่น้องมีหยังก็ฝากติชมให้กำลังใจผมได้ทักแชทมาหาผมได้บอกผมได้สอนผมได้ครับก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องอีกคนหนึ่งที่พี่น้องสามารถติชมเขามาได้ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะพระเอกนุกเกอร์ เสียงอีสานย่านหลง
ครับผมยาหลงนะครับกับติดรัตนศิลป์
<laughs> หลง
ว่าพอโดดหรอครับ
ฮอดโดนแล้ว กันย่างเลาะอยู่แถวนี้แหละ
ครับผม
หลงย่านหลงย่านหลงเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าหลงเนี่ยอย่าหลงเนี่ยเรียนนั่ง
หลงอีหลีเด้ <laughs> เอาให้ผู้ใดอยากเห็นหน้าห้านไหมพี่น้องก่อนสิแบตเบิด ก่อนจะแบตหมดเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน ก่อนสิแบตเบิดพี่น้อง เอาว่ามันเอาขึ้นแล้วบ่ทันแล้วตัวเนี้ย ขอยันขอหลงพี่น้อง นุกเกอร์รัตนศิลป์พนะบาชีวา เดี๋ยวใส่เบิ่งไกลๆพี่น้องดูเวทีไกลๆ พอหลอดอยู่ใส่หน้าบัดนี่มาสิเห็นมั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 นพอหลอดได้นั่นน่ะ นางอยู่หันมันเป็นพอหลอดดิ เพิ่นมาเพิ่นมาฮอด คือกันซื่อๆ ครัวเสียงอีสานบ่มีพี่น้อง เขาจะบ่ทันได้เฮ็ดครัวเด้ ด้านหลังก็มีแต่เต็นท์ตั้งขอรออยู่หั่นกับหมอลำเขาเจ้าบ่คันมีครัวมีหยังเด้ ผู้ใดเนาะนายสันติบัดนี้ ผู้ใดนายสันติ เอ้า อ๋อ สันติไม่ไม่ใช่ตูมติ สวัสดีค่ะดิสเอ็ดมินเสียงอีสานค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
เป็นจั่งใดพี่น้อง เบิ่งค่ะเวทีออกงานมื้อแรกของเสียงอีสานเนาะค่ะ เป็นงานเจ้าภาพ เอ๊ย เป็นงานเปิดการแสดงกลางแจ้งค่ะ เป็นงานแรก
กลางแจ้งเนาะเป็นงานแรก ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของเสียงอีสานนะอันนี้แบตสิเบิร์ดแล้วบ่มีแนวเสียบด้วยบัดนี้ เพราะว่าแบ่งก็จะอยู่ใส่ เอาให้เบิ่งพี่น้องกันนี่เป็นบรรยากาศการตั้งเวทีของเสียงอีสานซึ่งมายหันก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีโอกาส อ่ามีโอกาสได้มาเบิ่งการตั้งเวทีการติดตั้งเวทีบุกเบื้องหน้าเบื้องหลังผ่านพาพี่น้องป้องไปไปเลาะเบิ่งของเสียงอีสานก็ถือว่าต้องขอบคุณแอดมินน้องอย่างก็คือนี่
น้องออฟค่ะ
น้องออฟแอดมินแล้วก็เฮียหน่อยที่ได้สมาเชิญมายหันมาเนาะมาสัมผัสมาสัมผัสมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของเสียงอีสานสำหรับคืนนี้ครับผู้ใดบ่คันได้ซื้อบัตรเข้าชมออนไลน์เนาะตอนนี้เพิ่นสรุปจากบาทเนาะ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับแต่ว่า
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดสะดวกราคาหนึ่งร้อยก็สามารถ
อ๋อ
พับในราคาหนึ่งร้อยได้คือกันครับ
การหนึ่งร้อยกับขายพี่น้องเอาจังไหนเอาเอาตามกำลังของเขาก็แล้วกัน ถ้า เอาตามกำลังของเขาขึ้นกันเอาเอาตามกำลังให้พี่น้องเนาะถ้าเขามีกำลังซื้อหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเขาก็ซื้อเนาะ
แม่นครับ
ถ้าบ่มีกำลังซื้อถึงร้อยหนึ่งก็ได้แม่นบ่
แม่นครับ
ก็ได้คือกันเอาตามกำลังของเขาล่ะพี่น้อง ถ้าเราพอใจอยู่ที่หนึ่งร้อยเราพอใจที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเอาก็โอนไปสนับสนุนเพิ่นถือว่าเป็นกำลังใจให้กับหมอลำอีกอย่างนึงก็เป็นการต่อยอด เป็นการต่อยอดเป็นการ เรียกว่าสร้างเนาะ
แม่นครับ
สร้างศิลปิน สร้างศิลปินสร้างวงหมอลำซอยเพิ่นให้ก็แล้วกันวันที่สิบสองอย่างเนี้ย สิบสอง สิบสองอย่างนี้ อันนี้เวทีเช่า แมนจะแมนเวทีใหม่เพิ่นเฮ็ดอยู่บ่ทันแล้วพี่น้อง เวทีใหม่อยู่เพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วแม่นบ่ฉากใหม่บ่ทันแล้วก็รอใส่เปิดฤดูกาลเนาะ
แม่นครับ
สิบสองมกราบ่เปิดฤดูกาล
แม่นครับ
แต่ว่าสถานที่น่าจะรออีกทีนึงเนาะ
แม่น
เพราะว่าโซนของอุดรคือสิบ่ได้เบิ่งทรงนี่แต่ว่าสารคามนี่ได้แล้ว สารคามก็สิมีว่าปีเมื่อวานนี่สอดแจ้งจังซี่เพิ่นน่าจะหาสถานที่อยู่พี่น้องแต่ว่า อาจจะสรุปมือมืออาจจะเป็นสรุปวันที่สิบสอง แต่ก่อนคือใช้รถเวทีกะเพิ่นกับปรับเปลี่ยนตามคำเรียกร้องของแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ใส่แล้ว อาจจะเป็นรถเป็นเป็นเป็นนั่งร้านหมดเลย ส่วนรถนี่มีแต่อันนี้พี่น้องนี่มีแต่ลำโพงเครื่องเสียงนี่เพิ่นใส่รถเนาะ
แม่น
เพิ่นใส่รถเนี่ย
สองคันซ้ายขวา
ใช้รถสองคันซ้ายขวา แต่ก่อนนี่เพิ่นใส่รถ อ่าสี่คันได้พี่น้อง
สี่คัน ห้าคัน ห้าคัน
สี่คันก็จอนบ่
แม่นค่ะ
อืม
ห้าคัน
เพิ่นก็เลยใส่รถเหลือแค่รถเครื่องเสียงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือฉากนั่งร้าน เปลี่ยนมาใช้นั่งร้านแล้วค่ะวาสันวา ตอนแรกเพิ่นก็ห่วงเรื่องคอนวอยเด้เนาะย่านบ่มีคอนวอยแม่นบ่
แม่น
อืม กลัวไม่มีคอนวอย ตอนนี้มีคอนวอยเพิ่นก็มีคนมาเฮ็ดให้น่าจะเป็นยังช้าอยู่ครับ งานนี้งานนี้ไม่มีครับว่าสันว่าเอ้าจังใดพี่น้องแบตคอสิเบิดแล้ว ฝากพี่น้องป้องปาย เป็นกำลังใจให้กับหมอลำคณะเสียงอีสาน สวัสดีจ้า ไกลอยู่ นี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพลงครับ
ข้อยเคยเห็นอยู่ไสนอ ข้อยเคยเห็น เอ้ยยังเห็นอยู่ใจเกินร้อยติ <laughs>
ร้อนอยู่ใกล้บ้านเลยครับอยากมาอยู่ใกล้ๆ
จะไม่อยู่ใกล้ เอาพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์ได้ไปเด้อบัดนี้สีสิหยุดไลฟ์ตัวสักก่อนเพราะว่าแบตสิเบิดแล้ว แบตจะหมดแล้ว จังใด
เออผู้ใดอยู่ใกล้
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมื้อแลงอำเภอดงหลวงหลังที่ว่าการอำเภอสนามนี่แหละด้านหลังนะพี่น้องเด้อพ้อกันรอเปิดฤดูกาลครับว่าสันวา ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม